เอวัมเมสุตัง
เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว อันตาปปชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนาตสันหิโตโยจายังอัตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนาตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอยเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยามปิชังนลภติตามปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตตระตตราภินันทินีไสยทิตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสักโคโมติอนาลโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมธาสนังอุตปาทิอกุปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภวติอิธรรมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนวยากรณาสมิงพัญญมาเน อายาสมโตโกทัญญาสวิรชังวีตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ
ภุมมานัง
เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิ ติ
อิติหเตน
นะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสัตโตอาภุคาชิอายัญจะทัสสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนา มัง อาโหสิ ติ